สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้ได้ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้เนาะไม่ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณเนาะก็อยากให้รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อน มาดูในส่วนของ The Guardian นะคะ มาดูกันเลยนะ พลังงานชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ Queen of Earth นะคะขึ้นมา Seven of Earth แปดถ้วย Six of Earth นะคะ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ หกเหรียญ ราชินีถือเหรียญเหรียญเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มีไพ่ Release นะ Release เป็นเรื่องของการ ending เรื่องของการ transformation นะคะ transformation อ่า เรื่องมีพลังงานของความ freedom ขึ้นมาตรงนี้ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันมีการก่อเกิดอิสระอะไรบางอย่างขึ้นมาเนาะในในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็น step ของการที่อยากจะปลดล็อกพลังงานบางอย่าง อืม ให้มันอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถจบได้ ending ได้นะคะ เออ ให้มันอยู่ใน way ของการแบบ ได้ก่อเกิดอะไรบางอย่างที่เราเราอยู่ในสถานการณ์ของการ learning การเรียนรู้เกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็มันคิดว่าแนวโน้มมันน่าจะไปใน way ของการที่คุณกำลังประเมินดูทิศทางดูสถานการณ์อะไรอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นเป็น step ที่ขึ้นมาว่าเราอยากจะใช้เวลากับการ learning ได้ใช้เวลาในการเรียนรู้กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของ อย่างแปดถ้วยนะ มันรู้สึกว่ามันเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการเดินออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic การเดินออกจากสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยโอเคหรือว่าดีต่อใจเท่าไหร่อ่ะ เออ ประมาณนี้ มันจะมีในเรื่องของการประเมินนะคะ สถานการณ์แนวทางความรู้สึกความสัมพันธ์ แล้วก็แพทริกนะ รู้สึกว่าช่วงนี้คุณให้ความสำคัญกับความมั่นคงในชีวิต การที่จะต่อยอดไปใน step ที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มันมีสภาวะที่คุณอยากจะลงทุนลงแรงกับอะไรสักอย่าง มันว่าคุณสามารถที่จะรอคอยผลลัพธ์หรือว่าแนวทางความสำเร็จในชีวิตที่มันจะเกิดขึ้นได้ คุณไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นเนาะ สเต็ปที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณว่าช่วงนี้คุณได้ค้นหาเป้าหมายตัวตนของตัวเองมากยิ่งขึ้น มีเวของสถานการณ์ที่เรารู้สึกได้ว่ามันมีการ fulfill มันมีการเติมเต็ม มันมีภาวะของการที่คุณจะได้ประเมินคิดตัดสินใจนะคะ อ่า แล้วก็เหมือนคุณมองหาความสัมพันธ์ที่น่าจะต้องตอบโจทย์คุณในเรื่องของความแฟร์ ตอบโจทย์คุณในเรื่องของความยุติธรรมด้วย เออ ให้สามารถที่จะ ending ได้ จบได้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางที่ขึ้นมามันคิดว่ามันอยู่ในสเต็ปของการที่คุณจะได้ปลดล็อกพลังงานบางอย่างอะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่คุณรอคอยการที่จะปลดล็อกในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ผมคิดว่ามันก็มีแนวทางนั้นเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะอยู่ในสเต็ปที่มันต้องการการแบบเรียนรู้การ learning การ searching เพื่อค้นหาเส้นทางที่แท้จริงของตัวเรา ช่วงนี้น่าจะอยากให้หลายๆอย่างมันดู freedom ขึ้น เป็นอิสระกับตัวตนมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่ามันจะได้ปลดล็อกปลดปล่อยพลังงานบางอย่างที่ที่คุณมีอ่ะ เออ สเต็ปที่ขึ้นมาผมคิดว่ามันเป็น สเต็ปของการที่คุณมองหาเรื่องของการให้การรับหรือว่าความแฟร์คนที่สามารถจะมา sharing แบ่งปันมุมมองแนวทางอะไรต่างๆร่วมกันกับ คุณได้ไม่ใช่แค่แบบว่าเหมือน คบกันแค่วันนี้พรุ่งนี้นะคะทุกคน คุณมองหาสเต็ปนั้นแนวทางนั้นเนาะ แล้วก็มนมนมองว่าสถานการณ์ของคุณใน ช่วงเวลาต่อจากนี้มันจะเป็น เวของคนที่ ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครั้งใหญ่เลยในชีวิต ได้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น กับตัวตนของคุณจริงๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ กำลังมาถึงคุณแล้วเนาะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ แล้วก็มนว่ามันเป็น อะไรที่ทำให้พลังงานคุณดีต่อใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม คุณไปโฟกัสความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิต มากขึ้น แล้วก็ ให้สเต็ปให้การ ต่อยอดในเรื่องของความจริงใจ แนวทางต่างๆในการใช้ชีวิตนะคะ อ่า ช่วงเวลานี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าใครที่เขากำลัง อยากที่จะสื่อสารนะคะมาหาชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันเนี่ย ในช่วงเวลาต่อจากนี้อะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบเนี่ย มีแนวโน้มที่ใครเขาจะสื่อสารหรือว่าติดต่อมาถึงชาวธาตุดินบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเนาะ ไปดูกัน พลังงานมีขึ้น The World นะคะ King of Water ค่ะ ราชาถือถ้วย มีพลังงาน ห้า ดาบ The Strength ค่ะ มีพลังงานหนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มันมองว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของ relationship ละ มันจะมีสถานการณ์ของการแบบ อยู่ใน เวที่เป็น intuition ที่มันแตกต่างมากขึ้น ทำตามสัญชาตญาณ ทำตามความรู้สึกนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะมาด้วยสัญชาตญาณความรู้สึก มีแนวโน้มเป็นคนที่ตรงใจ อ่า ตรงไทป์ตรงสเปค กับคุณ แบบในแบบที่คุณ รู้สึกว่าตรงไทป์ถูกใจจ้า แล้วก็มันมาใน step ที่คุณเองก็จะ รู้สึกได้ว่าเอ้ยนี่คือความสัมพันธ์ที่มันจะ สามารถต่อยอดหรือมันมีแรงบันดาลใจที่ รับรู้ได้นะคะ น่าจะตรงสเปคคุณหรือว่า ถูกใจคุณในแบบที่คุณเคยเคยตั้งเอาไว้อะเออมันน่าจะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ทิศทางที่เกิดขึ้น มันว่ามันจะเป็น เอ่อ step ของการ ที่รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมี อะไรที่เป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคที่เข้ามาบ้างเนาะ ดูตัวเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองนะคะ เป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนที่มีความมั่นใจ เอ่อในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมันว่าคนคนนี้ เขาค่อนข้างมีความแบบ ใช้คำว่ายังไงอย่าง compassion เนี่ยมันรู้สึกว่า เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างมันว่าเขาพร้อมเผชิญหน้ากับปัญหากับแนวทางกับ เอ่ออุปสรรคที่เขาเจอเนาะ เพราะว่าเขาพร้อมลุยแล้วก็สถานการณ์ช่วงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะมันคิดว่าเขา manage ได้ จัดการได้สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านแล้วก็ผ่านสถานการณ์ต่างๆ ไป ได้ด้วยดีค่ะในเวต่อจากนี้เนาะ เอ่อเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองและรับรู้ด้วยว่า ตัวเองมีศักยภาพในระดับไหนนะคะแล้วก็ พร้อมที่จะ manage จัดการทุกเรื่องราวซึ่งเป็นคนจัดการสถานการณ์ภาวะอะไรต่างๆได้เก่ง อ่า แล้วก็มนคิดว่าเขาเองถ้าเข้ามานะคะ ในการอยากที่จะทำความรู้จักคุณมนว่าเขามีภาวะของความเป็น คนที่พยายามเข้าอกเข้าใจ ในความเป็นตัวตนของคนอื่นๆด้วยไม่ใช่แบบว่าเหมือนกับ ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือว่ายึดตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะ พลังงาน King of Water เนี่ยค่ะเป็นพลังงานของคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจให้กับคนรอบข้างเห็นอกเห็นใจคนอื่นชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความเข้าใจ ในคนอื่น เหมือนกับพยายามทำความเข้าใจดีกว่าบางทีทุกคนมันก็ต้องมีภาวะของการ ที่ต้องปรับตัวหรืออะไรต่างๆก็ตามนะคะแต่ว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างมี นิสัยที่น่ารักเห็นอกเห็นใจแล้วก็ ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเออ ประมาณนี้ มันคิดว่าสิ่งที่นะคะ คุณจะสังเกตเห็นได้ คือเขาเป็นคนมีเป้าหมายชีวิต คือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะใส่ความพยายามเข้าไปกับอะไรสักอย่างหนึ่ง มันว่าเขาแบบค่อนข้างเป็นสายทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ ทำอะไรแบบที่จริงจัง ทำอะไรแบบที่รู้สึกว่าเราเองก็ต้องว้าวในบางครั้งเนาะ เขาน่าจะอยู่ในจุดที่ความพยายาม ความตั้งใจของเขามัน success สำเร็จเห็นผลอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงสเต็ปเวลาต่อจากนี้เนาะ ซึ่งถามว่าดีไหม ก็มองว่าคนคนนี้ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วมันมีโอกาสที่จะ success มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ด้วยด้วยพลังงานตัวตนของเขาเองนั่นแหละ มนว่าเขาว่าจะใส่ความพยายามกับอะไรที่เป็นเป้าหมาย และเขาเองค่อนข้างเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตในทุกๆด้านเลย การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าคนคนนี้นะคะ เขามีแนวโน้มที่จะ take action นะคะ หรือทำอะไรมาให้ชาวธาตุดินได้รับได้รู้บ้างเนาะ แล้วก็สถานการณ์ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหน รวมถึงคำแนะนำจากไพ่ที่อยากจะให้กับชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกรพฤษภกันด้วยนะคะ อืม ภาพรวมก็น่าจะตรงไทยตรงใจคุณอยู่นะ การ take action นะคะ มุนขอเปิดใช้เป็น Kawaii Tarot นะจ๊ะ ไพ่มีขึ้นเจ็ดเหรียญนะคะ Seven of Coins มีหนึ่งเหรียญค่ะ ราชาถือถ้วยนะคะ Queen of Cups Knight of Coins นะคะ อัศวินถือเหรียญ คิดว่าพลังงานที่ขึ้นมาตรงเนี้ย อุ๊ย มันน่าจะเป็นการ support ซึ่งกันและกันนะคะ การแสดงออกที่เขาจะได้มีการแสดงออกมาในเร็วๆนี้นะคะ ผมว่าเป็นไปใน step ที่น่าจะได้แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกนะคะที่เกิดขึ้น มา support ซึ่งกันและกันใน way ที่เขาสามารถ support คุณได้ค่ะ อาจจะเป็น step ที่รู้เองเห็นเองว่าเออ support ได้ประมาณนี้ เราก็ค่อนข้างจะแสดงออก มีแนวโน้มของการที่จะแสดงออกทางความรู้สึก เออว่ารู้สึกยังไงชอบ ห่วงใยปรารถนาดีอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ได้เป็นคนเก็บ <laughs> เก็บความรู้สึกไม่ให้รับรู้อย่างนั้นน่ะ มันมี step ของการได้ learning อ่า คิดว่าช่วงเวลาต่อจากนี้ของคุณนะคะ มันจะมีการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ learning ได้ทำความรู้จัก ได้ทำความเข้าใจ แล้วก็มันมีความรัก ความรู้สึกดีๆที่จะเกิดขึ้น มีการหยิบยื่นนะคะ ข้อเสนออะไรบางอย่าง ให้กับตัวคุณด้วยให้คุณได้แบบเหมือนพิจารณาตัดสินใจนะคะ พลังงานหนึ่งเหรียญเนาะ เพราะว่าคนคนนี้การเทชั่นของเขาก็คือการหยิบยื่นโอกาสนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาให้กับคุณ แล้วก็แสดงออกทางความรักพยายามทำความเข้าใจในความเป็นคุณเลยจริงๆแนวโน้มมันค่อนข้างน่าจะไปในเวที่ดี แล้วก็มีทิศทางการ matching ด้วยทั้ง King of Cup แล้วก็ Queen of Cup ขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนาะ ฉะนั้นมนคิดว่ามีแนวโน้มที่จะแบบไปใน step ที่ค่อนข้างดีต่อใจ อ่า ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าถ้าเป็นแนวโน้มและคำแนะนำจากไพ่ อ่า ไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับชาวธาตุดินบ้างคะ มาดูสิคำแนะนำจากไพ่นะคะ สถานการณ์ต่อจากนี้เนาะสำหรับคนที่เขาจะสื่อสารมาหาคุณ The Strength นะคะ มีพลังงาน Page of Swords มีอะไรจ๊ะ พลังงานสามดาบนะคะ Four of Swords สี่ดาบ Knight of Swords นะคะอัศวินถือดาบ ให้ขึ้นมาเป็นพลังงานของการลุยกับปัญหาอุปสรรค การต่อสู้กับเส้นทางแนวทางอะไรบางอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณ แล้วมันคิดว่ามันมี step ที่เราเองจะรับรู้ได้ เราเองจะก่อเกิด แนวทางที่มันดีต่อใจได้มากยิ่งขึ้นเนาะ การ healing การเยียวยานะคะ การส่อง การประเมินในทิศทางต่างๆ แล้วก็เป็นพลังงาน The Strength ที่ขึ้นมาในในช่วงเวลานี้เนาะ มนว่ามันเหมือนกับคุณสามารถจะ manage ทุกอย่างให้ผ่านไปได้ จัดการได้ แต่มันจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาทดสอบเรานะคะ ก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกัน มันคิดว่าคุณมีแนวโน้มที่จะก่อเกิดพลังงานความรักดีๆในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะคะ อยากให้ healing ตัวเองให้พร้อมแบบเตรียมตัวเองให้พร้อมในการที่จะฟื้นฟูความรู้สึกใดๆ ในการที่จะเริ่มต้นมีความรักอย่างแท้จริงเนาะ เพราะคิดว่าเดี๋ยวยังไงความรักก็จะเข้ามาให้คุณได้ลุยได้เดินหน้าได้วิเคราะห์ประเมินความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ อืม ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยว ต้องบอกว่าเนาะมันเหมือนกับเป็นพลังงานภาพรวมอะเพื่อนๆ ฉะนั้นก็ไม่อยากให้เก็บไปคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งอะอยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ วันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย